สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องดูเถอะหนูแม่รู้ดวงกับสัญญานะคะ วันนี้เราจะมาดู deck review กันช่วงนี้นะคะไพ่งอกเกือบแทบทุกเดือนนะจ๊ะสัญญาจะได้รับช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า ของเราอยู่ไกลนะคะมีการ delay นิดหนึ่งคือเราอยู่ไกลไง มันก็จะต้องมีการ delay นะคะ ก็เพิ่งได้ฤกษ์นะคะ มารีวิวสำรับไพ่ใหม่ ซึ่งเป็นสำรับไพ่ที่สัญญารอคอยมานานมากนะคะก็จากเป็นเวอร์ชันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มา unbox กันนะ แกะฟอยล์แกะห่อแกะอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ให้คนนำมาให้หิ้วมาให้นะคะ ก็อยู่ต่างประเทศเราเลยจำเป็นจะต้อง ให้คนอื่นหิ้วมาให้ ซึ่งมันก็ต้องรอคอยห่อแพ็คมาอย่างดี ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนที่ จัดการเรื่องนี้มาให้นะคะ คือมาแบบได้ทันใจมาก คือเขาส่งทันใจมากนะคะเจ้าของ คนที่ผลิตไพ่สำหรับชุดนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เรามาแกะดูกัน เขาก็ติดสติกเกอร์มาให้อย่างดีนะคะ ก็อารมณ์แบบ Open me thank you so much ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ thank you for choosing us เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรามาดูเลยนะ ซึ่ง ต้องออกตัวก่อนนะคะว่า เราอยากได้ไพ่เลย ก็ยังไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาบวงสรวงที่นี่เอง เพราะว่ามีพราหมณ์ เป็นประจำตระกูลนะคะอยู่ด้วยอ่ะก็เขาก็ห่อมาให้อย่างดี นี่ เป็นห่อฟอยล์เดี๋ยวเรามารุ้นพร้อมๆกันนะคะ ว่าเป็นไพ่อะไร ว้าวมาก ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง เพราะยังไงก็น่าจะรู้อยู่แล้ว มาถึงจนได้นะคะ มาถึงจนได้รอมาตั้งแต่ พฤษภาคม จนมาถึงตอนนี้ ก็ประมาณ 4 เดือนกว่า จริงๆก็คือว่ากว่าไพ่จะมาถึง คือเรา pre นะคะ pre-order ไป ก็ให้ทางเจ้าของ คือเราติดตามเขามาตลอดเนาะ ตอนแรกอะเวอร์ชันแรกอะค่ะ เวอร์ชันแรกของไพ่ชุดนี้ก็คือก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วกัน ก่อนอื่นเราจะมา unbox นี้ก่อนได้ไพ่ชุดใหม่ไหม แล้วว่าตื่นเต้นมากนะคะทุกวันนี้วันๆไม่ทำอะไรนะคะ F แต่ไพ่ งานงอกตลอดไพ่ก็งอกเราต้องไปให้สุดนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ไพ่ชุดนี้เขาผลิตมาจากจีนนะโหห่อมาแน่นหนามากดีมากนะคะก็เดี๋ยวเราก็มาแกะพร้อมกันเลยแล้วกันสมคุ้มค่ากับการรอคอยอ่ะรู้แล้วใช่ไหม ว้าว ว้าวมากว้าวสุดๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะใครที่แบบว่าเป็น นักสะสมไพ่นะคะก็จะรู้ว่าเป็นไพ่อะไรนะเห็นแค่กล่องภายนอกก็น่าจะรู้แล้วขอบคุณมากเลยนะคะผู้ผลิตและผู้จัดทำที่ใส่ใจ นะคะแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจในการแพ็คมาให้สำหรับคนที่อยู่ไกลนะทางไกลจะได้ไม่กระแทกมุมจะได้ไม่มีปัญหานะโอ้ my god แต่มุมก็มีปัญหาอยู่ดีอะเพราะว่า เขามาไกลจริงๆอะนะก็ต้องเข้าใจนะคะมีมุมตรงนี้นะกระแทกนิดนึงน่าจะมาจากแบบว่าที่ขนส่งนะคะไม่รู้ขนส่งจากไหนนั่นแหละอวสาน ให้อวสานจะสาว Newborn นะคะ Newborn อันนี้ก็คือเป็นไพ่เวอร์ชัน2นะคะของไพ่เรื่องราวนะคะของค่าย Newborn เนาะค่าย Newborn ซึ่งเขาก็ผลิตไพ่ได้ออกมาดีมากนะซึ่งตอนที่เขาผลิตไพ่เรื่องราวก็ได้รับการตอบรับมาอย่างดีนะคะซึ่งสัญญาก็แบบหาไพ่เรื่องราวมานานมากอะ แล้วก็คือพาราก็สูงมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะสู้พาราไม่ไหว แล้วก็ไม่รู้อะไรดลใจนะคะพระแม่อยากมาอยู่ด้วยหรือเปล่าเขาก็ทำเวอร์ชัน2ของอะไรก็ที่จะเป็นของเรามันจะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะสัญญาเชื่อเรื่องนี้นะคะแต่ว่ากล่องข้างนอกนี้มันก็จะแบบย้วยๆนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรมีความสร้างโดยอาจารย์ออยนะคะแล้วก็ อาจารย์ฝนอันนี้ได้ติดต่อเขาไปนานมากแล้วสัญญาดีใจมากที่เราทันชาวบ้านชาวช่องเขานะคะเพราะว่าเราอยู่ไกลบางทีเราก็อาจจะตกหล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อินเทอร์เน็ตที่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้แรงเหมือนที่ไทยนะคะของไทยนี่อินเทอร์เน็ตแบบดีสุดเจ๋งสุด นี่ทำกล่องออกมาได้ดีมากนะคะเป็นกล่องแม่เหล็กไออวสานสวยมากกล่องสวยมากเป็นพระแม่ และนอกเหนือจากอันนี้นะคะให้ชุดนี้ดูรอบกล่องนะคะเป็นเท้าให้ทาค่ะเป็นเท้าเทพฮินดูองค์ใดน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะดูสายตา ก็คือพระแม่กาลีนั่นเอง คือเห็นกล่องแล้วแบบถูกใจแล้ว pre เลย สัญญาทัน pre Newborn Finale อันนี้อันน่าจะอ่านว่า Finale นะปะ Finale ไหมเธอที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าสัญญาทัน pre พอดีนะคะ เรา pre-order เลยว่าช่วงแรกๆที่เขาให้ pre เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ทันไพ่เรื่องราว ไม่รู้ว่ายังไงทางผู้ผลิตเขาได้แบบมี เหมือนมี inspiration ในการจัดทำใช่ไหมพอเห็นกล่องปุ๊บ F ปั๊บเลยจ้ะ ไม่รอนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่า pre-order ไปนะก็เขาเพิ่งมาบอกว่าจะมีของพรีเมียมนะคะ เป็นของแถมดีใจมาก เพราะว่าเขามาบอกหลังจากที่ให้ F แล้ว แถมนี้มา นี่ อันนี้คือแบบเป็นกิมมิกเลยอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะแกะดู คือห่อแบบเป็นใส่ถุงแดงมาอย่างดี ปึ้งห่อใส่ถุงแดงอย่างดีจ้ะนะคะ เหมือนกับรูปกล่องเลย เท้าพระแม่ เป็นรอยเท้าพระแม่ค่ะ แต่นี้จากมุมสูงเนาะตอนนี้จะเอาให้ดูยังไงดี เขาจะเขียนตรงนี้ newborn เป็นเท้าเป็นพระบาทพระแม่นะเนี่ยเฮ้ยทำดีอ่ะเนี่ยเราเอาแบบบูชาได้เลยเดี๋ยวสัญญาจะวางไว้บนโต๊ะทำงานเราแล้ว คือแบบจับไพ่แล้วรู้สึกขนลุก จับไพ่แล้วรู้สึกแบบมันมีความขลัง มันมีความแบบมีพลังงานสำหรับไพ่นี้นะคะ คือมีพลังงานมี energy ที่แบบดีมากอธิบายไม่ถูกนะคะซึ่งแบบว่ามาถึงซอนยาโดยสวัสดิภาพ เปิดเลยละกัน อันนี้จะเป็นกล่องแม่เหล็กนะคะ ว้าวมากเลยอ่ะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อน โอ้ย มันมีสีจากกล่องเนี่ยติดมาน่ะจะเป็นสีแดงสดก็มีร่องรอยนะคะร่องรอยขูดร่องรอยแบบถลอกตามเนื้อผ้านะเพราะว่าเขาส่งมาจากจีนด้วยใช่ไหม เห็นแบบทางผู้ผลิตเขาไปดูจากจีนมา เพราะว่ามันก็ต้องกระแทกอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสัญญาถือว่ารับได้ เขาจะมาอยู่กับเรามาเป็นของของเรานะคะร่องรอยจากสายรัดนี่เห็นปะไพ่อะดี ความขลังดีนะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นรอยแบบสายพลาสติกนะคะรัดแล้วมันสีกับขอบอะตัวขอบ เดี๋ยวเราต้องลองเช็ดดูว่าจะหายไหม ไม่หายก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะเราก็รอมานานมากเลยว่า 5 เดือนเข้าเดือนที่ 5 กว่าจะมาถึงซอนย่านะคะ คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นโชคชะตาอะไรที่ทำให้ส่วนใหญ่จะได้ไพ่พระแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ พระแม่กาลีอะไรเงี้ย ชุดก่อนๆซอนย่าก็จะมีพระแม่กาลีใช่ปะ ชุดนี้ก็จะมีพระแม่กาลี คือต้องเกี่ยวข้องกับไพ่เทพอยู่ตลอดข้างหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างซอนย่าอาจจะยัง ไม่ได้แกะนะคะ แค่ดูภายนอกก่อน ก็จะเหมือนไพ่เรื่องราวเลย อาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดเท่าไหร่นะ คล้ายกันเลย จะมีคนเคยแบบรีวิวไพ่เรื่องราวมาบ้างแล้ว ทางผู้ผลิตเขาก็บอกแล้วเนาะว่าไพ่อาจจะมีตำหนิหรืออาจจะแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครจะเคลมก็เคลมได้คืนเงิน แต่ก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนให้ เพราะไพ่มีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนออเดอร์คนเขาก็แย่งกันมากนะคะ นี่ไม่ติดเลยนะ ไม่ติดจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาขูดเลขกันก่อน สีเหลืองสวยงาม เป็นหน้าพระแม่แบบนี้ สวยมากนะคะ กล่องสวยมาก ที่แบบลุ้นระทึกเลขสำรับตรงนี้ต้องขูดเอา ซึ่งเขาทางผู้ผลิตก็ได้แจ้งแล้วว่าเลขสำรับเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆเซอร์ไพรส์นะคะ ว่าเป็นเลขอะไร มาดูกันว่าเลขสำรับคือเลขอะไร มาดูข้างในกล่องเนี่ย เป็นพระศิวะกับองค์พระพิฆเนศแล้วก็พระแม่การี หุย สวยจับใจ ชอบการดีไซน์ของกล่อง ตื่นเต้นน่ะเลขอะไรอ่ะ ท่านจะไม่อยากมาอยู่กับเราใช่ไหม เนี่ยมาดูซิเลขอะไร รุ้นกันนะคะ สัญญาก็ไม่เห็นนะ สัญญาก็อยากลุ้นเหมือนกัน ที่เป็นสีเทานะ สีเทาตะกี้นี้นะคะ เขาเอามาเพื่อให้เราขูดเลข ลุ้นเลขกัน ต้องค่อยๆขูดนะคะ คุณต้องใช้เหรียญนะ ในการขูดนะ ถึงจะไม่ขูดกล่องเนาะ พยายามอย่าใช้ของมีคมมีดหรือกรรไกรนะคะ มันจะไม่ work นะ มันจะอาจจะทำให้กล่องคุณมันมีรอยได้ ลุ้นจังเลย มาแล้ว เลข2 เลข2 สัญญาภาวนา ขอให้เป็น ตอนแรกนะ อยากได้เลข9 99 ก็ยังดี ไม่ได้ เลข2 โอเค พูดต่อ เลขอะไรต่อ ลุ้นไปพร้อมกัน เลข2 2 3 2 2 ความมีเสน่ห์ อ่ะ มีอีกไหมเนี่ย ถ้ามีอีกแล้วได้เลข2คงจะดีเนาะ <laughs> เลขสวยมาก เลขอะไรอีก ปุ๊บ เลข1 2 2 1 โอ้ยลุ้น นึกว่าได้222 221เธอ ความหมายของเลข221นะคะ ดีนะ คือแบบความอ่อนไหว นะคะ การเป็นคู่เห็นไหมเป็นเลขคู่และเป็นคู่กันเนาะก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆ การได้รับการช่วยเหลือจุนเจือ เป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีเสน่ห์ใครเห็นก็พบเจอก็เป็นที่รักอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเรามาดูพลังงานของเลข221กันนะ คือจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนาะ221นะคะ ใครได้สำรับนี้คือเป็นเหมือนกับการอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน มีพลังแห่งความร่วมมือนะคะ มีคนคอยสนับสนุนโดยที่คุณไม่ต้องเดินคนเดียว หากว่าคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ตอนนี้ก็จะมีคนคอยช่วยให้สำเร็จได้ไวขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ การเงิน ความรักที่ต้องการทีม หรือว่าแบบผู้ครองมาคอยช่วยเหลือจุนเจือ หรือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็คือจะต้องมีคนคอยช่วยเหลือ เหมือนกับสถานการณ์ของซอนญ่าณปัจจุบันนี้นะคะ แต่ก่อนนะซอนญ่าจะไม่ได้เลขอะไรแบบนี้หรอก เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไงแต่ก่อนเนาะ เราก็แบบสู้ตามเพียงลำพังอะค่ะ ก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งมากนะ แต่ก่อนก็จะได้เลข1ค่อนข้างบ่อย แต่อันนี้ไม่มีความบังเอิญนะ ได้เลข2เข้ามานะคะ เพราะว่าแต่ถ้าได้เลข2มาอีกตัวหนึ่งเป็น222มันจะมีความอ่อนไหวปวกเปียกมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นคู่กันแล้วก็มีเลข1คือพลังงานของกับการเริ่มต้นใหม่ จุดเริ่มต้นนะคะ ของจุดจบอันเดียวกันนะคะ ที่ขึ้นมาว่าข้าคือจุดจบ และข้าคือจุดเริ่มต้น เหมือนที่เป็นคำพูดของพ่อแม่เลย ความหมายของเลข1ก็คือจุดเริ่มต้น ความมั่นใจ ความเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าการลงมือทำสำเร็จไปด้วยกันนะคะ กับคู่ครอง หรือทำงานเป็นทีมก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เฮ้ยมันดีมาก กล่องสวย กล่องสวยงาม สวยงามมาก มากถึงมากที่สุด รักมาก เลิฟมาก ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ น้ำตาจะไหลนะ Newborn Finale นี้ ขอบคุณมากจริงๆ สวยมากจริงๆ ได้รับแล้วมารีวิวให้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ Oh my god ไพ่ข้างในนะคะ ต่างจาก ไพ่เรื่องราวมากน้อยแค่ไหน ซอนญ่าไม่ได้มีไพ่เรื่องราวนะคะ เพราะว่าหาตุงไม่ได้นะคะ เราไปหามา หลายที่แล้วไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าก็ขอเป็นไพ่ใหม่นี้ไปเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งก็พระแม่นำพามาให้กับซอนญ่านะคะ ลักษณะไพ่นะคะ ไม่ได้หนามาก มันไม่หนาเลยแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยนะคะ ไม่หนา แต่ก็ดูโดยรวมก็ถือว่าโอเค แต่แค่ขอบเฉยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะ เนี่ยเราก็มาดูขอบอีกทีนึงหลังจากแกะพลาสติกออกนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกาว มีรอยนะคะ มีรอย แล้วก็มีรอยตรงนี้นะ มีรอยตรงด้านข้างนะคะ น่าจะถูกับกล่องมา ค่อยๆดูไปทีละใบกัน ก็ไพ่แรกนะ ไพ่ข้าราชการเนาะ หน้าไพ่เหมือนกับไพ่เรื่องราวเลย ไพ่แม่ สีสวยนะคะ สีสดสวย อันธพาล นำเสนอ ทำบุญ ติ่งนะคะ ก็เป็นแบบว่าไพ่เขาจะเป็นไปตามแบบกระแสสังคม รักษา ห้องจ่ายยา การรักษาการเข้าโรงพยาบาลนะคะ กพน.นะคะ กพน.มันก็จะแบบว่าให้เห็นชัดๆเลย เกจินะ หน้าก็จะเป็นเกจิอาจารย์อะไรอย่างนี้ ยูเทิร์น แบก ไพ่เดอะแบกนะคะ สะท้อนสังคมมาก อะไรก็สะท้อนสังคมช่วงนี้นะคะ ไพ่ก็ออกมา คือพอเห็นปุ๊บ รู้เลย เห็นปุ๊บ สามารถตีความหมายได้เลยนะ หรือว่าเราจะดู keyword ตรงนี้ก็ได้นะคะ เห็นชัดไหมคะ ไพ่แบก การแบกรับ อุ้มบุญ กับช่วยนะคะ <laughs> รามาทูนะ หรือว่าพระประแดงนะ อันนี้น่าจะเป็นอยู่แถวทางด่วน ที่สำคัญคือหลังไพ่นะคะ เป็นรูปพระแม่กาลีกับพระศิวะนะคะ นำมือมาประกบกัน นำมือมาประกบกันตรงตีศูนย์ก็บอกถึงความสามัคคีกันภายในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ทรัมป์นะ อำนาจ power นะ ช่วยเหลือ การช่วยเหลือนะคะ หน้า อันนี้ก็เป็นคุณกันนะคะ <laughs> ขึ้นหน้าคุณกันวาดได้เหมือนมาก มงลง ค้นคว้า ผีอำ คือมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ ไถ่ชีวิต การไถ่บาป ไถ่ชีวิต ให้กับสรรพสัตว์ทั่วไป ทีมเวิร์ก การทำงานเป็นทีม ภาพสวยนะ ภาพสวยมาก ของจริงสวยมากนะคะ ผิดทาง ผิดที่ผิดทาง ม้าทรง ความหมายนี้คือ ซันเนี่ยจะไม่ได้มารีวิวให้นะคะ เรา จะไปกันเร็วๆนะ เพราะว่าเขามีความหมายในคู่มืออยู่แล้ว สามารถ สแกนคู่มือนะคะ แล้วอ่านความหมายไพ่นะ move on การ move on จากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่ง ขอแต่งงาน การขอแต่งงาน มิตรนะคะ พี่มิตรมิจี้เราเนี่ยแหละ ก็จะมีแบบว่าโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยอยู่บนหน้าคนนะคะ ก็มีจี้ อยู่ที่ว่าคุณจะ แจ็คพอตเจอกับมิจี้ทางช่องทางไหน สินทรัพย์ทรัพย์สิน นี่ก็คือบอกดูก็รู้ ถ้าไม่มีชื่อภาษาไทยบอกก็รู้ว่าเป็น ไทยนะคะ เป็นไพ่ไทยนะ ปันผล สินทรัพย์ เชงเม้ง อันนี้ถ้าเป็นลูกหลานคนจีนก็จะรู้จักกันดีนะคะ งานเชงเม้ง งานไหว้นะคะ บรรพบุรุษ คงกิน นะคะ กินแซบเชียว นี่ก็คือ building ที่ถล่มลงมานะคะ อาบน้ำมนต์ การอาบน้ำมนต์ก็ หลายๆท่านก็คงจะรู้จักวิธีการอาบน้ำมนต์กันดีเนาะ ปลอม เหยียบ การเหยียบ เหยียบอยู่ในเปลวไฟ การเหยียบลงไปในเปลวไฟนะคะ แวดล้อม การแวดล้อมไปด้วยผู้คน สัตว์เลี้ยง ครอบครัว ลูกหลาน คุณย่าคุณยาย นี่ก็เป็นการแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ surrounding หัวร้อน อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ทั่วไปตามบนท้องถนนเราจะเห็นนะคะ ว่า บ้านเราเวลาขับรถนี่หัวร้อน บีบแตรแป๊บนึงก็ ขึ้นแหละ ออนไลน์ โลกออนไลน์ การขายของออนไลน์ อะไรอย่างนี้ เราก็จะคุ้นเคยกับ การก่อสร้าง ก็จะมีแบบ โฟร์แมนนะ มา ดูงานวิศวกรอย่างนี้นะคะ มาดูงาน ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ก่อร่างสร้างตัว โชคดีนะคะ ความโชคดี ก็จะ อันนี้ก็ไม่ต้องบอกเนาะ เห็นไพ่ภาพก็จะเดาออกได้เลย มิตรภาพนะ <laughs> อันนี้ก็ เห็นภาพก็รู้ แต่เราไม่ขอพูด ไม่ขอเอื้อนเอ่ยนะ คลั่ง คลั่งเหรอ น่าจะคลั่งนะ แล้วมันเป็นไม้เอกนะคะ คลั่งไม่ใช่ครั้งนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ค่อยได้สีกับ keyword อยู่แล้ว เสริมดวง การเสริมดวง ชะตา เรียนรู้ การเรียนรู้ ครอบครัว สมรสเท่าเทียม ตอนนี้ก็มีการสมรสในระหว่าง LGBT แล้วเนาะ หรือการสมรสในระหว่างเพศเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าทันสมัยมาก ยุเยงตะแคงรั่ว ความสวยงาม พระแม่รัศมีนะคะ เป็นสัญลักษณ์เป็นเทพเจ้าของความรักและความสวยงามนะคะ เติบโต การเติบโตไปในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ ก็เป็นพระแม่ทุรคาเทวีนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เป็นพระแม่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จนะคะ ในการขอพรเนาะ อสังหา สังหาก็มีพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีสวยมาก นี่คือพระแม่ธรณีนะคะ ที่แบบว่ามีการมวยผมแบบนี้ กดดัน ก็จะมีหัวหน้างานมากดดัน คนทำงานนะคะ อันนี้พี่หนุ่มนะ ไก่เกลี่ย การไก่เกลี่ย ก็ถือความหมายได้ดีนะ ความการลิขิต โชคชะตา พิธีกรรม นี้พิธีกรรมการแช่อะไรนี้ อันนี้สัญญาไม่รู้นะ นึกไม่ออก แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับ ทางภาคใต้เขาอะ เขาแช่อะไรกันไม่รู้นะสมดังใจหวัง พระพิฆเนศให้พร แอบส่องนะคะ ก็จะมีแบบว่า คุณผู้หญิงนะคะ แอบส่องโทรศัพท์ของแฟนตัวเอง ตัวแม่ตัวมัม ตัวแม่ตัวมัมนะคะ single mom ศิลปิน ก็ศิลปินก็พระแม่สุรสวตีนะคะ เป็น พระแม่ของ การเกิดความ entertainment ความบันเทิง สติปัญญาและความฉลาดนะคะ การดูดวง นะ สำหรับไพ่หลายๆสำรับต้องมีนะ การไหว้ครูบาอาจารย์ ความเหน็ดเหนื่อย หาเช้ากินค่ำ การทำเสน่ห์ เราก็ให้ดูได้แค่นี้นะคะ การทำเสน่ห์นะ คงกระพัน ความสำเร็จ ผู้บริหาร ไพ่มาอย่างดี ระลึก แก้อาการ คลอดลูก แก้บน นะคะ ก็ไปอย่างเร็วนะ ให้เห็นหน้าไพ่นะคะ เสาชัย ซ้ำซาก สะท้อน รีเฟก บวช การบวช อันนี้ก็อยากดูหน้าไพ่นะคะ เราก็จะนับด้วยว่าครบหรือเปล่า อาบัติ ทวง การรอคอย ภาพรัก ตกงาน มหานิยม พังทลาย ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยนะภาพหนี้สิน อิสรภาพนะคะ อันนี้พระนเรศวรนะ ท่านก็ มีการ รดน้ำหลั่งบนแผ่นดินนะคะ เพื่อประกาศอิสรภาพนะ คัดค้าน เรื่องหลายๆเรื่องจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นชีวิต ประจำวันปัจจุบันของคนเรานะคะ จากหนังละครหรือ จากชีวิตจริงๆ ของบุคคลนะคะ พันธนาการ การลาจาก แผ่ส่วนบุญ สัมภเวสี กสิณ ความปรารถนา ขอขมา อันบางอันถ้าเกี่ยวข้องกับแบบหนังละคร มูวี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็มันจะเป็นยุคแบบ 90 นั่นนะคะ ผู้ผลิตก็น่าจะแบบ วัยใกล้ๆเคียงกันกับเรานะคะ ก็ จะทราบดี แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนเด็กเจนใหม่หน่อย ไพ่ชุดนี้ก็ต้องไปตีความหมายอีกทีหนึ่ง อย่าร้าง สวดพันยักษ์ สัจจะนี่พระแม่กาลีขึ้นนะคะ เจ้าที่ เจ้าทาง อสรพิษ ตกต่ำ จุดจบ จุดเริ่มต้นของจุดจบนะฟลิปนะคะทอแหลพูดนะคะ คุณทอแหลสตรอเบอรี่มาก การคุ้มครอง ลำเอียง คาถานี่เห็นไหมคะ ลำเส้น พลังวิเศษ ฝ่าฟัน การฝ่าฟันนะคะ นี่ก็คือไพ่ทั้งหมดนะคะ ของไพ่อวสาน มีทั้งหมด100ใบนะคะ ก็ครบตาม จำนวน หน้าไพ่ครบนะคะ ถือว่าสวย สวยงามมาก ว่าหน้าไพ่คล้ายกัน แค่เปลี่ยนกล่องนะคะ แต่กล่องแบบนี้ก็ถือว่าสวยนะ ไพ่เรื่องราวจะเป็นสีทองนะคะ ขอบเป็นสีทอง แต่ว่าของไพ่อวสานขอบจะเป็นสีแดง สีแดงจะเป็นสัญลักษณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะ ของศาสนาฮินดูอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดนะคะ ชุดที่เข้าพิธีแต่งงาน หรือว่าเป็นซินดูนะคะ ซินดูที่จดกลางหน้าผาก แล้วก็ เป็นเท้าเห็นไหมคะ พระบาทพระแม่ อันนี้ทุกคนรู้ความหมายกันหรือเปล่าคะว่าทำไมถึงมีเท้าพระบาทพระแม่แบบนี้ ก็คือสำหรับผู้หญิงฮินดูนะคะ ที่แต่งงานแล้ว เขาก็จะมีการที่ นำเท้าเนี่ยไปแตะ ผงสีแดงนะคะ ที่เป็นของเหลว แล้วก็เป็นน้ำ แล้วก็ใส่ผงสีแดงลงไปแล้วเอาเท้าไปแตะนะคะ แบบนี้บางคนก็ใช้มือแตะ บางคนก็ใช้เท้านะคะ บางคนก็คือเอามือไปจุ่มนะคะ ในถาดละเลง แล้วก็แปะแบบนี้ เหมือนกับที่ซอนญ่าทำอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ลบออกหมดแล้ว ก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าการทำเบนดีนะคะ ใครยิ่งเข้ม ยิ่ง มีสง่าราศีทำให้สามีมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เหมือน support สามีให้สามีมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอย่างนี้ ใครยิ่งเข้มยิ่งดีนะคะ เป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเนี่ยใส่ข้อเท้าก็คือสำหรับ คนที่แต่งงานแล้วเท่านั้นเช่นเดียวกันนะคะ พระแม่เขาก็จะสื่อว่าพระแม่ ได้มีการแบบสมรสได้มี การแต่งงานนะคะกับพระศิวะนั่นเองนะคะ เป็นที่มานะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมพระแม่ต้องเป็นเท้าสีแดงด้วย อย่างนี้ไม่ใช่ว่าเพราะความสวยงามนะคะ ทุกอย่างมีที่มาที่ไป ก็ประมาณนี้มีความประทับใจในไพ่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระแม่อยากบอกอะไรให้ซอนญ่าได้รับทราบ อยาก ขอเลือกไพ่แบบนี้ move on นะคะ อยากให้ move on เหรอ move on กับอะไรคะ ในเรื่องการงาน ในเรื่องการงานหรือสิ่งที่ทำแล้วมันอาจจะยังไม่เข้าตาเราอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอะไรอีก โอ้งานออนไลน์นะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะที่มันไม่ได้ ในงานออนไลน์ก็ให้ move on นะคะ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น หรืออาจจะแบบว่าซอนญ่ามีความคิดที่เราอยากจะกลับไปทำงานประจำนะคะ ไปทำงานอะไรที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยไพ่ ก็ขึ้นมาว่าไม่ต้องหรอกนะ ก็คือมาโฟกัสที่งานออนไลน์เลยแล้วกันนะจ๊ะ ประมาณนี้ ท่านก็อยากให้เราโฟกัสในเรื่องการงานนี้ดีกว่าเนาะสัมภเวสีขึ้น คืออันอย่าง ขออนุญาตเลือกไพ่แบบนี้นะคะ อำนาจนะ คือน่าจะมีเหมือนคล้ายๆพลังงาน สามารถเห็นได้ สามารถเห็นพลังงานอะไรพวกนี้ได้นะคะ พระแม่พูดถึงเรื่องพลังงาน มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะต้องโฟกัสให้ถูกจุด เพราะว่าเราค่อนข้างหัวร้อนไง ค่อนข้างหัวร้อน นะ ก็อาจจะต้องแบบมีสตินิดนึง พระแม่อาจจะเตือนให้เรามีสตินะคะ นี่คือสิ่งที่พระแม่อยากบอก ถ้าเราไม่หัวร้อน เราแบบว่า เรียบๆง่ายๆ รู้จักควบคุมอารมณ์นะคะ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ พระแม่น่าจะบอกประมาณนี้ แล้วก็ขอ อุทิศส่วนกุศลให้กับสัมภเวสีบ้างอะไรบ้าง มันอาจจะทำให้เรามี power มี energy มากขึ้นนะคะ หรือเรียกว่าการทำทานนั่นเอง โอเค ก็พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวมารีวิวไพ่ชุดอื่นอีกนะคะ ในคราวหน้า แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องดูเถอะหนูแม่รู้ดวงนะคะ กับซอนญ่านะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ